สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเพดาเวทายอยู่ชั้นปวช2ไฟฟ้ากำลังเลขที่ 12 วันนี้จะมา แนะนำอุปกรณ์ safety มีหมวกนิรภัย มีถุงมือนิรภัย มีเข็มขัดนิรภัย แล้วก็มีเหล็กปีนเสาขอบคุณค่ะ
เฮ้ย ขึ้นรูหน้านะมึงดิ
ขึ้นรู้หน้าตัวเองเออ นั่นแหละค่อยๆขึ้นไปเรื่อย
ขยับแขนแล้วเจ็บ
มึงเลื่อนออกกันดิ
เลื่อนขาล่างอะเออ
เออ
ขึ้น
ไอ้ควาย
แรงแขนแรงใช้แรงแขนหน่อยเออ
ๆอืม
ขาข้างซ้าย
ถอดตีนออกดิ
<laughs>
มึงถอดตีนออกแล้วก็เสียบ
เออ นั่นแหละ
เออนั่นแหละ
แล้วก็ดันตัวเองขึ้น
อึ๊บ
เออ ดึง
ดึงออกอย่างนั้นเออ
อย่
เฮ้ย มึงดึงตัวเองขึ้นกันดิ
านั่งดิเพื่อนถ้านั่งเดี๋ยวมันอันนี้
ถ้านั่งเมื่อยมากนะ
เมื่อยนะนั่งเมื่อยนะ
เออมันเมื่อย
เมื่อยเมื่อยจริง
เออนั่นแหละ เออ
เออ
ลุก
ไอ้
ดึง
มึงถอดกันดิ
ดึงดึงดึงอึ้ง
อย่างเงี้ยอย่างเงี้
ถอด
ออกเงี้ย
ยอย่างเงี้ยเออ
ออกกันดิมึงถอดเออ
ออกเงี้ยเออ
เออ เหมือนลุกนั่งไอ้เหี้ยต้องทำอย่างเงี้ย
อย่าบ่นดิวะ เอา
เอา
อึ๊บ
มึงอย่านั่งนะดันเสียบไป
อย่านั่งนะ
เฮ้ยเสียบไป
ก่อน
เดี๋ยว
ก่อนเสียบเข้าไปอีกเสียบเข้าไปอีก
ก็เออ
เออ
อีก
เออ
เออ
ดันขึ้นอย่านั่ง
ดันขึ้นดัน
ดันขึ้นไปเลย
ดันตัวเองขึ้น
ปีนอ่ะมันเกาะอย่างเงี้ย
ดันขึ้นไปเลย
ขามันไม่ไปให้กูอ่ะ
เอาเวลาหน้า
เอาละ
เออ
ดึงดึงขาออก
ดันเออถอด
ถอดดิ
เออ
เออปีน
อย่านั่งนะ เออ
เอออย่างนั้นแหละเออ
เออ
เสียบบนรูบนรูบน
เสียบ ดูบน
ปึ๊บ
ดู
ค่อยๆเออ
เออ
ดันตัวเองขึ้น
อย่ามองข้างล่างมองข้างบนอย่างเดียวมอิงรูอย่างเดียว
ถอดด
ไอ้เหี้ยแล้วรูไม่อยู่ข้างล่างกันละค่ะ
เออว่ะ
ถอด
ถอดขวา ค่อยๆเออนั่นแหละใกล้แล้ว
เออเออ เสียบเสียบดิเสียบ
เสียบเออ
ใจเย็น
อีกประมาณ20 รู
ขึ้นนี่
ถอด
ถอดซ้าย
ถอด
ขึ้น
ดูไหนเออ
ขึ้น2รูเลย มันขึ้น2รู
สุดยอด
ถอด
ถอด
ไปต่อ 2 นาทีเร็ว
ไปต่อเอ้ยเร็วๆ
2 นาทีแล้ว
ถึงข้างบนมันจะได้คล้องแล้วนั่งได้
2 นาทีเร็ว
ปึ๊บ
แล้วกูมาไง9 นาทีเลยไอ้เหี้ย
ต้องไปนับถึงพันข้างบนอีก
โอ้ยไกลเลยอ่ะ
พันก็อีกกี่นาทีวะน่ะ5
เออ
นาทีเอ้ย3-4 นาที
ไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มไร
ไอ้ที่มึงอัด9 นาทีคือตอนแรกกูขึ้นไป
ไม่เกี่ยว
หรือรอบ
มึงขึ้นไปอยู่ข้างบนโคตรนานแล้ว
เออ
ไม่รู้ตอนมึงปีนกูก็อัดเลยอะ
นั่นแหละแปลว่ากู
แล้วมึง
ช้าตรงข้างบน
ก็ไอ้นั่น
เออ
เออไกลแล้วระวัง
ขึ้นไป
เออ
โดน
ขึ้นไปอีก
อย่า เออนั่นแหละขึ้นนี้
เออ แค่รู้นั้นแหละ
เออ แล้วก็เอาให้มันรูมันเท่ากันนะสองข้างอ่ะ
เออ
เออ
สองข้างสองข้างเสาเสา รูนู้นดิ
เออเท่ากัน
อีกรูนึงอย่างนั้นเออ
เออ ให้มันเท่ากัน
ให้เท่ากันนะ
เชือกคล้อง
เอาเชือกคล้อง
เจ้าของ
เอาเหล็กเหล็กมีเหล็กไหม
ถอดถุงมือได้ไหม
สุดยอดว่ากระแตกระแต
เหล็ก
ถอดแล้วมึงก็เอาพาดไว้กันนั้นดิ
ระวังนะเจ็บนะ
เอ๊ะระวังนะ
เฮ้ยระวัง
ไอ้โก้ พี่หนุ่มก็บอกระวังนะเจ็บนะ
ไม่เอ้ยเจ็บ มันเจ็บจริง
เออนั่นแหละ
ปึ๊บ
แต่เอาจริงนะใส่ถุงมือแล้วทำอะไรไม่ถนัด
นู่น ของนั่น
อืม
เอาเหล็กดิมีเหล็กไหม
เออ
ไม่มี
เออเลื่อนเชือกขึ้นแล้วก็เอียงตัวไปเลย
ฮะ ปึ๊บ
เออนั่นแหละ
ปล่อยเลย
ปล่อย
ปล่อย
นับ
นับปล่อยเลยไปเลย
นั่นแหละ ปล่อยมือ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6
เบาเบา
โอ้ยจ้า
เออนับ 1 2 3
หนึ่งสองสาม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31
4
ต่อไปกูแล้วไอเวนเอ้ย
32 33 34
ของผู้ลิงเข้าไหม
35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50
20 20
51 52 53 54 55 6 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69
20เปล่า
50
70 71 72 73 74 75 76 77
เฮ้ย
โกยเขาดิ
78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100
พอพูดปุ๊บแม่งนับ 50อีก โอเค ค่อยลงมา
สไลด์ถอดเชือกก่อน
ถุงมือ ต่อเชือก
เอาเชือกเอาเชือก
เออ
เมื่อยไว้เฮีย
แต่ลืมถุงมือไว้ข้างบนนะ
เนี่ยต อนเชือกมาคล้องฝั่งเนี้ยแม่งหารูมันแทบไม่เจอ
สูงก็สูง
เออ
อุ้ยเฮีย
ลูดลงมาเลย
บ้าไงตา
นั่นแหละ
ค่อยๆนะ
ขึ้นใหม่นะ
เวลาลงก็ลงเหมือนตอนขึ้นไป
สั่นแล้วสั่นแล้ว หัวเข่ามันงอ เหมือนกัน
โอเค
ลงมาอีกลงมาอีก
ปึ๊บ
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้
ไม่ต้องรู้
แล้วสั่นแล้ว
เออ
เอ้า
เอ้า ชิบหายแล้ว เอาจริงอะ
ลูดลงมา
รู้ไปเลย
Let's go
โอ้โห10 นาทีแล้วเนี่ย
เออปล่อยมันเถอะ ไม่เอาแล้ว
ลงให้ได้มา
ซ่อมใหม่เนี่ย
กูก็ต้องซ่อม
เอา
อึ๊บเออ
ลงมาเลยนี่เสียบรูสุดท้ายเนี่ย
ไอ้ตาค่ะไม่ได้ยาวขนาดนั้น
ลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีก
เออเออ
มันเชื่อกูเลยนะ
ลงอีกลงอีกเออไม่ได้
มันจะหลุดมันไม่รัดมือ
เนี่ยพอมาถึงอีรูเนี่ยกูถอดเหล็กออกปุ๊บกูโดดเลย
มันไม่ติดสีไง
เนี่ยถึงอีตรงเนี้ย
อ๋อเนี่ยแล้วก็โดด
กูถอดแล้วกูโดดลงเลย โดดลงมาเลย โดดลงเลย
เกาะแล้วมันก็โดดลงเลยอะ
โดดเลย ถอดแล้วออกเลย
มันต้องไว้ตรงนั้นแหละ
เนี่ยกูโดดลงมาท่านี้เลย